สวัสดีค่ะทุกคนพี่ June นะคะ วันนี้พี่ June ก็ทำน้ำพริกมะขามนะคะ ทุกคนตำหมูนะคะ ใส่หมูสับนะคะ นี่ก็จะพวกกระเทียมนะคะ หอมแดงพริกสดนะคะ อันนี้พี่ June ตำทุกอย่างนะคะ แล้วก็มะขามมะขามนี่ก็ใช้ประมาณอ่าครึ่งกิโลนะคะ ต่อน้ำตาลนะน้ำตาลปี๊บครึ่งกิโลเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามะขามมันจะเปรี้ยวมากนะคะตำเสร็จแล้วก็มาใส่กระทะใส่น้ำมันนะคะ ทุกคนแล้วก็ผัดนะคะ เนี่ยพี่ June ผัด ผัดอยู่นะคะ แล้วก็ค่อยๆปรุง เวลาตำก็ใส่ทุกอย่างลงไปในครกพร้อมกันเลยก็ได้นะคะ เพราะบางทีอะใส่ถั่วด้วยค่ะ ถั่วนะคะ ถั่วตัดอะถั่วตัดที่มันเป็นหวานหวานหรือว่าถั่วป่นก็ได้นะคะ แล้วก็มาปรุงเอาทีหลังนะคะ ทุกคน เนี่ยหน้าตามก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ พี่ June เคี่ยวไปได้สักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็ค่อยๆชิมนะคะ เพราะว่ามะขามมันเปรี้ยวมาก เนี่ยน้ำตาลก็ยังอยู่เป็นอ่ะแท่งๆอยู่ ต้องคอยให้ทุกอย่างมันเข้ากันได้ดีก่อนนะคะ มันถึงจะทานได้ ค่อยๆชิมไปแล้วก็ค่อยๆผัดไปค่ะ จนกว่ามันจะแห้ง แล้วก็รสชาติมันก็ต้องออก เปรี้ยวๆ หวานๆนิดนึงนะคะ เค็มๆ ออกสามรสนะคะ ทุกคนอร่อยนะคะ เก็บไว้ได้นานเอามาคลุกข้าวนะคะ นะคะ